สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเจ้าคุณนอครับ เหรียญสร้างโรงเรียนนครนายกนะครับ วางศิลาฤกษ์การสร้างโรงเรียนครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับชมรับฟังได้นะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับรมดำครับเดิมๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเหรียญนี้ผมเคยลงไปใน เฟซบุ๊ก แล้วครับ ครับ วันนี้ลงมา YouTube ให้กับเหรียญเงินครับ เป็นคู่กันครับ ถ่ายทำให้ท่านดูครับ ดูถึงความเป็นไปได้ความเป็นจริงครับ นี่ครับ ข้อควรสังเกตนะครับ นี่ครับเส้นหน้าผากนะครับ หน้าผากสองด้านนะครับแล้วตรงกลางหน้าผากนะครับ ท่านต้องดูนะครับทางจมูกต้องดูต้องดูนะความคมชัดต่างๆครับ ต้องดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นหูนี่ครับ ตรงหูนี่ครับ ตรงร่องกลางนี่ครับเขาจะมีเส้นขนแมววิ่งผ่านนะครับ เส้นเล็กๆครับ คมชัดครับ เห็นครับ ถ้าแยงดีๆเห็นเลยครับ ต้องมีทุกเหรียญครับ ถ้าไม่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ต่อตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นตอกระหนกนี่ครับ ด้านนี้ก็หายไปบ้างครับ เพราะเขาปั๊มเหรียญเงินแล้วมันอาจจะไม่สวยหรืออย่างไรไม่ทราบได้ครับเขาหายครับ แต่เป็นแม่พิมพ์อยู่ตัวเดียวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ปั้นจีวรนี่ครับ เส้นหูต้องมีทุกองค์นะครับ เส้นหูขีดตรงนี้นะครับ ขีดลงล่างๆเลยครับ ตรงๆเลยครับ สวยครับ หน้าผากความยุบของหน้าผากนี่ต่างๆต้องดูครับ เหรียญนี้ไม่มีเหรียญของฝีมือนะครับ ครับ ระวังนะครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับรัศมีการปั๊มต่างๆนี่มันเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ครับ เหรียญคมคมชัดลึกครับ เหรียญปั๊มครับ ครับ ความคมชัดต่างๆท่านต้องดูไปให้ครบถ้วนนะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ แล้วเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับ ท่านที่จะปลอดภัยในการสะสมครับ เพราะปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ครับ ดูดีๆครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ท่านจะได้พระแท้ครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ครับ ครับ แท้ทุกคนที่เป็นพุทธลักษณะอย่างนี้ครับ ลักษณะขององค์พระครับ ทุกเจ้าทุกคนครับ ใครมีก็ช่วยมาลงครับ เพราะลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับ ท่านเจ้าคุณนอนะครับ ราชมานิตนะครับ วัดเทพสุรินทร์ครับ อดีตนี่เขาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ เยอะมากครับ เป็นข้าราชการครับ ข้าราชการบริพารต่างๆครับ พ่อค้าพาณิชย์ทุกอย่างครับทุกชนิดครับท่านสะสมไม่เยอะครับ เหรียญมันจึงเลยไม่แพงครับ เขาสะสมกันมีเกือบทุกบ้าน คนกรุงเทพครับสมัยปีหนึ่งสี่ผมก็ได้แฝนของท่านอยู่ครับ แต่แฝนแค่ปกเจรตำรวจครับเป็นเนื้อทองแดงครับอยู่ต่างจังหวัดครับสมัยก่อนนี้ครับ ปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าผมก็หนุ่มๆครับ หนึ่งสี่นะครับก็ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ ครับได้ชมอย่างเข้าใจครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับตอนนี้ก็ดูได้นะครับ มันจะพูดลักษณะเหมือนกันทุกองค์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านจะปลอดภัยในการสะสมครับเส้นหัวอย่าลืมนะครับ เส้นหน้าผากนี่ครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกโดยรวมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูอย่างชัดๆนะครับ ครับ นะครับพระผมไม่กลัวกล้องหรอกครับ ชอบอยู่ใกล้ๆกล้องครับ ให้ท่านพูดเขาที่เขาเป็นเนี่ยเขาดูเป็นเขารู้เขาจะได้รู้ว่าเราพูดความจริงหรือไม่ ท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ให้ข้อควรสังเกตเนี่ย มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ปฏิบัติตามด้วยกันนะครับเล่นไปทางเดียวกันครับ ให้มันถูกต้องครับ ครับให้มันถูกต้องครับจะได้พระแท้ครับ และเป็นสัจธรรมด้วยนะครับ ครับเป็นความจริงนะครับสัจธรรมครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆนะครับ ท่านจะได้เข้าใจครับคนที่เขาเป็นมีนะครับ เขาจะพูดความจริงแค่ไหนนั้นเราไม่ทราบได้นะครับ ครับมันสุดแท้นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นะครับสวยไหมครับ นี่ครับคมชัดไหมครับ นี่ครับคมชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่ติด กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับไปชมด้านหลังนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เหรียญปั๊มนะครับ ก็เห็นไหมครับรัศมีครับ รอบดีครับนี่ตรงรอบองค์เงาครับ ดูครับรัศมีครับรอบองค์ครับเป็นเงาครับรัศมีเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับ ตัวแหวนตัวนี้เขาจะมีเส้นป้ายนะครับ เส้นขีดขึ้นไปของขวางขึ้นไปครับเฉลียงขึ้นไปเล็กน้อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ขอบเหรียญต่างๆท่านก็จะดูนะครับ ความปั๊มเป็นรัศมีครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติเหรียญท่านต้องดูให้ออกนะครับถึงจะปลอดภัยในการสะสมนะครับ เหรียญนี้เป็นงานวางศิลาฤกษ์ครับ สร้างโรงเรียนนครนายกนะครับ มาขอขอความเมตตาจากท่านท่านก็ทำให้เลยครับสร้างให้อธิษฐานจิตให้ครับ สร้างมาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจเลยครับ ครับเส้นผ่านศูนย์กลางนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับนี่ครับ ต้องเห็นนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ชัดเหมือนเหรียญเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีครับมีและชัดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับรัศมีนี่ครับ รอบตรงนี้นะครับเขามีครับเขาปั๊มกระแทกเข้าหากันครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เป็นเหรียญนี่จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ครับ ครับดูและชมครับ ครับงานตัววางนี่ครับ ชัดเจนนะครับ ป้ายขึ้นไปนี่ครับเฉลียงขึ้นไปเล็กน้อยครับ แผ่วๆครับนี่ครับเห็นไหมครับขอบเหรียญนะครับการปั๊มกระแทกครับ มันจะเป็นเสี้ยนรัศมีครับเป็นเสี้ยนครับ ขอบเหรียญครับตรงนี้จะเป็นรัศมีครับบริเวณที่องค์พระนี่ครับ นี่ครับ ฐานครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ให้ฟังไว้ด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันครับ นะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณานะครับ ไม่ต้องฟังผมอย่างเดียวแล้วครับ ผมจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดเด็ดขาดครับ ครับอะไรก็แล้วแต่ครับต้องพูดความจริงเท่านั้นนะครับ เพราะปัจจุบันนี้มันปิดไม่อยู่แล้วครับ ความเจริญรุ่งเรืองของโลกมันทันแล้วครับไม่ใช่โบราณครับ ไม่ใช่พวกดักดานอยู่ครับ ปิดบังอยู่นะครับไม่ใช่ครับปิดบังไม่ได้ครับ ต้องช่วยกันเปิดเผยครับถ้ามีอย่างนี้เอามาลงครับ ช่วยกันเปิดเผยครับ เอาความจริงลงสู่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์ครับผู้ที่เขาอยากได้ของแท้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับชมแล้วครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับแต่รัศมีครับ เหรียญปั๊มต้องเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าทื่อๆมันๆอยู่นั่น เบิ่มเบิ่มเบอเบอท่านวางเลยครับ ครับ อย่าไปฟังนี่อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติเหรียญครับผมถ่ายให้ท่านดูอย่างนานๆนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญอย่างนี้ของใครก็แท้ครับเห็นไหมครับเงาครับ นี่ครับ ถ้าต้องดูให้เป็นนะครับดูให้ออกนะครับพิจารณาให้ได้นะครับใช้สติปัญญาในการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ท่านจึงได้พระแท้ครับ เพราะปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะของก๊อปมันมีนะครับ ของก๊อปมีครับ ตั้งแต่ปีสามห้าสามหกมันก๊อปสมัยก่อน สามห้าสามสามห้าถอยหลังไปนั่นมันไม่มีเครื่องมือไม่มียางวิทยาศาสตร์เข้ามาครับมันก๊อปมันแต่งมันยังไงมันเกามัน แกะยังไงมันก็ไม่ได้ครับแม่พิมพ์ทำไม่ได้ครับแต่สามห้าสามหกมานี่ มันค่อนข้างจะเล่นยากอีกนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคนที่เขาพอเป็นนะครับคนเป็นนะครับ ครับไม่เกินครับไม่เกินความสามารถครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในปมเนี่ยมันยัดไว้อยู่ในปมเนี่ยมีเยอะนะครับ เขาบอกเขาเป็นกรรมเกินกรรมเกินมากรรมการอะไรก็ไม่ใช่ไม่ทราบได้นะครับอย่าไปฟังนะครับ ฟังที่เหรียญนี่ครับแท้ที่แท้ที่เหรียญครับไม่ได้แท้ที่คนครับ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับขอบข้างครับ ถ่ายให้ท่านดูครับผมจะไม่สร้างวาทกรรมครับเรื่องขอบข้างครับเห็นไหมครับมันก็แตกต่างกันไปบ้างครับเล็กน้อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ดูครับท่านจะเอาตรงไหนก็เอากันครับเลือกเอาเลย ครับ ขอบเหรียญเนี่ยครับไม่ต้องสร้างวาทกรรมหรอกครับ ครับ ผมจะไม่ทำมากของผมไว้นะครับหยิบขึ้นมาก็รู้เลยครับตรงนี้นะของเราแน่นอนไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นสัจธรรมเท่านั้นครับเป็นความจริงเท่านั้นครับ ฉะนั้นต้องพูดความจริงครับปัจจุบันนี้มันไม่ได้แล้วครับ โกหกไปเขาก็รู้อยู่ดีครับ โกหกไปเขาก็รู้ครับ แต่ปิดยังไงก็ไม่มิดแล้วครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่เหรียญเจ้าคุณนอครับทองแดงรมดำครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ถ้าท่านใดมีเอาลงมาลงครับ แบบนี้ลงมาลงเลยครับสู่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาอยากได้ของแท้ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับท่านครับท่านเจ้าคุณนอครับ อย่าให้เงียบหายครับ ช่วยกันครับ จะลงพระดีๆเอาไว้ครับ ครับ ดูดีๆครับดูอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับทองแดงรมดำครับเนื้อทองแดงครับรมดำครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะลงอะไรมาลง ยังมีอีกหลายรุ่นครับ ชมไปเรื่อยๆครับ ครับผมเป็นนักสะสมตัวจริงเหมือนกันนะครับ ก็ไม่กล้าคุยอะไรมากหรอกครับ เพราะใครจะจริงกว่าใครนั้นท่านต้องต้องดูอย่างมีสติครับ ฟังอย่างมีปัญญาครับพิจารณาอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ